อ่ามาแล้วฮะจักรยานตัวนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของ เอ่อ จักรยานที่เป็นปรับ เอ่อ เป็นปรับความหน่วง เป็นแบบแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็กเนี่ยตรงนี้ นะครับมันก็จะ ฟิลการปั่นมันก็จะต่างจาก ในส่วนของ เอ่อที่เป็น เป็นผ้าสักหลาดนะครับหรือหนังวัวที่ตรงนี้ที่ปรับ แรงต้านนะครับผมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมีนะครับ บันไดปั่นนะครับ ส่วนของฐานหน้าสองอันนะครับมันจะเพิ่มตัวเนี่ยแรงดูดสุญญากาศเวลาเรา เวลาเรา วางไว้กับพื้นนะครับมันจะดูดได้ดีกว่านะครับเนาะอุปกรณ์น็อตสี่ตัว แล้วก็ตัวนี้ล็อกตรงคออันนี้ล็อกตรงฐานตรงนี้นะครับผม อ่าประแจอะไรมาให้มาครบหมดเลยคู่มือการประกอบนะครับ อ่าหน้าจอตรงนี้ปุ๊บมาอ่าวัดได้ทั้งชีพจรไอตัวเสียบนะครับแล้วก็วัดระยะทางความเร็วแล้วก็แคลอรี่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับถ้ามีมาอย่างนี้ก็ได้วาง Tablet iPad นะครับมือถือได้เหมือนกันตัวนี้ก็ใส่กระบอกน้ำ ยึดติดกับตรงนี้นะครับผมเออกับด้าน ตรงนี้นะครับอ่า ตรงนี้นะครับอันนี้ใส่ในส่วนของเบาะนั่ง นะครับตรงนี้ใส่ตัวแฮนด์ยึดกับตัวนี้นะครับยึดกับตัวนี้เบาะ อ่าหนาใช้ได้นะครับผม อ่า ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณผมดูราคา น่าจะ ห้าพัน ต้นๆ ห้าพัน กลางๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรอดูราคาเดี๋ยวผมจะสาธิตการประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ